เพราะทุกวันคือการเรียนรู้ คุณกำลังฟัง The Nerd Learner Podcast สวัสดีครับ ผมตีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Nerd Learner Podcast
ครับ สวัสดีครับผม เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ผมได้ดูคลิปคลิปหนึ่งที่ YouTube มัน recommend ขึ้นมานะครับ คือปกติแล้วช่วงเวลาค่ำๆเนี่ยผมเองก็จะดูคลิปที่มันแบบให้ความรู้หลากหลายมิติมากเลยนะ ตั้งแต่ด้าน Universe เอ่ยด้านการลงทุน ด้าน Facts ของโลกใบนี้ ด้านประวัติศาสตร์ แล้วคลิปคลิปนี้เป็นหนึ่งในคลิปที่รู้สึกว่า คือเอาจริงๆก็ดูแบบผ่านๆนะ แต่ดูไปดูมาน่าสนใจมาก ชื่อคลิปเนี่ยชื่อว่า What Game Theory Reveals About Life, the Universe and Everything นึกถึง quote ที่พูดถึงเลข สี่สิบสองมาที่เขาบอกว่าแบบ forty-two is the answer to life, universe and everything อะไรประมาณนี้ Game Theory เนี่ยจริงๆแล้วไม่รู้ว่ารู้จักกันมากน้อยแค่ไหนนะครับคำเนี่ยมัน pioneer ในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ โดยจอห์นเนชชื่อนี้อาจจะพอคุ้นเคยบ้างนะครับ เขารู้จักในศัพท์ที่เรียกว่า Nash Equilibrium แล้วก็พูดถึงในหนังที่ชื่อว่า A Beautiful Mind นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูก็ลองไปดูหนังก็ได้นะครับ แต่อาจจะไม่ได้ช่วย Game Theory มันเข้าใจมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าแนะนำเนี่ย Google แล้วก็ YouTube คำว่า Game Theory เลยตีเองก็กลับไป refresh เลยว่า Game Theory เนี่ยมันคืออะไร คือหลายคนว่ามันเป็นทฤษฎีของเกมหรอ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ขนาดนั้นซะทีเดียวนะ มันไม่ได้เกี่ยวกับแบบความหมายของเกมที่เราเล่นกันนะแต่ว่าความหมายของ Game Theory จริงๆแล้วเขาให้คำนิยามว่ามันคือ interaction by people โดยที่แต่ละคนเนี่ยได้ pay off ที่มีผลพวงจากการตัดสินใจของอีกคนหนึ่ง พูดง่ายๆคือ Game Theory มันหมายความว่าการที่มีการปฏิสัมพันธ์กันของคน โดยที่สิ่งที่เราจะได้รับอะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของอีกคนหนึ่ง จริงๆแล้วในเคสที่มันเป็น classic case มากๆ ที่โด่งดังมากๆ ที่หลายๆคนอาจจะเคยผ่านมาสมัยเรียนนะครับก็คือ Prisoner Dilemma เป็น classic case ที่ให้เห็นเรื่องของแบบ competition game theory แล้วก็ decision making แล้วจริงๆแล้วเนี่ยตามชื่อของคลิปเลย มันมีผลอย่างไม่น่าเชื่อของทุกๆการตัดสินใจ จริงๆแล้วที่มันมี pay off ที่มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจคนอื่น แล้วกระทบต่อเราเนี่ยมันมี element ของ Game Theory นี้อย่างไม่น่าเชื่อ เพราะฉะนั้นมาดูคอนเซ็ปต์ของ Prisoner Dilemma ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวปลูกผมให้เข้าใจนิดหนึ่ง Prisoner Dilemma เนี่ยมันมาจาก Classic Case แบบเราจะเห็นในหนังเยอะมากเลย จริงๆแล้วแม้แต่ในหนังที่กำลังดูอยู่นะครับ ในซีรีส์ที่พวกพวกแบบ Cops Detective อะไรพวกนี้ คือจินตนาการว่าเหมือนกับว่าจับผู้ร้ายมาสองคน แล้วเขาก็แบ่งแยกห้องกันพูดคุย ก็จะมีแบบคนร้าย A แล้วก็คนร้าย B ถ้าเราเป็นคนร้าย A ละกัน ถ้าเราให้ความร่วมมือ และก็เพื่อนของเรา B เนี่ยให้ความร่วมมือ ต่างคนจะถูกลงโทษ ลดลงมาคนละหนึ่งปีโอเคถือว่าทั้งคู่ให้ความร่วมมือถ้าเราให้ความร่วมมือแล้ว B ไม่ให้ความร่วมมือ B ปฏิเสธเราจะต้องติดคุกสามปีในขณะเดียวกันที่ B ไม่ต้องเข้าคุกเลยกลับกันถ้าเราไม่ให้ความร่วมมือแล้ว B ให้ความร่วมมือก็คือ B ถือว่าเอ้ยเขาเป็นคนทำเราโทษเขาเราก็ไปฟรีส่วน B ต้องเข้าคุกสามปีถ้าทั้งคู่ปฏิเสธไม่ให้ความร่วมมือปฏิเสธทั้งคู่เลยต่างคนต่างต้องเข้าคุกสองปีโอเคไหมตามทันไหมให้ความร่วมมือทั้งคู่หนึ่งปีปฏิเสธทั้งคู่สองปีถ้าเราปฏิเสธแล้วเขาร่วมมือเราฟรีแต่ถ้าเกิดเราให้ความร่วมมือแล้วเขาปฏิเสธเราเข้าคุกสามปีเพราะฉะนั้นตามทฤษฎี Nash Equilibrium ก็บอกว่า Equilibrium คือการตัดสินใจที่ทำให้เราอะ better off ดีขึ้นไม่ว่า opponent จะตัดสินใจอะไรถ้าเราหาจุดที่มัน equilibrium ได้คือตามสไตล์ของ Game Theory เนี่ยทฤษฎีของเขาบอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่จะทำก็คือเราควรจะ deflect เพราะว่าคำนวณ pay off ออกมาแล้วมันมีโอกาสได้ดีที่สุด deflect ก็คือปฏิเสธหรือไม่ให้ความร่วมมือเพราะการที่เราไม่ให้ความร่วมมือเนี่ยเรามีโอกาสที่จะ go free ก็คือน้อยที่สุดแหละ pay off ดีที่สุด หรือไม่ก็สองปีถูกแต่ที่มันเป็น prisoner dilemma เนี่ยก็คือว่าถ้าเราตัดสินใจอ่ะเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของเราอ่ะ selfish interest อันนี้คือคำที่เขาใช้คือแบบเหมือนเห็นแก่ตัวเอาแค่เราเป็นใหญ่อ่ะแล้วถ้าเรากับผู้เล่นอีกคนหนึ่งเขาคิดเหมือนกับเราอ่ะเขาก็ตัดสินใจเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองดีที่สุดถูกไหมคือต่างคนทุกคนอ่ะก็เป็นคนเหมือนกันก็คิดได้เหมือนกันตัดสินใจสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดสำหรับตัวเองเหมือนกันถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะมันก็คือจะได้ตัวเลือกที่มันแย่ที่สุดคือทั้งคู่อ่ะก็จะเข้าคุกสองปีแต่ถ้าเกิดให้ความร่วมมืออาจจะแค่ปีเดียวนี่คือ prisoner dilemma จริงแล้วมันไม่ได้มีแค่นี้หรอกมันมีตัวอย่างแบบเยอะแยะมากมายเอาตัวอย่างแบบด้านบวกบ้างเหมือนสมมุติว่าเรามีโอกาสที่จะได้ได้เงินเข้ามาทีนี้มันอยู่ที่สองฝ่ายถ้าทั้งสองฝ่ายให้ความร่วมมือต่างคนต่างอาจจะได้เหรียญทองคนละสามเหรียญแต่ถ้าเกิดคนหนึ่งให้ความร่วมมืออีกคนหนึ่งทรยศคนที่ทรยศเนี่ยได้ห้าเหรียญนะครับแต่คนที่ให้ความร่วมมือได้ศูนย์ถ้าทั้งคู่ต่างทรยศอาจจะได้แค่หนึ่งอาจจะอีกตัวอย่างหนึ่งที่มันง่ายมากเลยเหมือนกับว่าเรามาเป็นผู้ขายและผู้ซื้อสมมุติว่าถ้าแบบผู้ขายก็ให้ของผู้ซื้อก็ให้ของทุกอย่างจบดีลกันด้วยดีต่างคนต่างได้กันคนละสามแต่ถ้าเกิดผู้ขายให้แล้วผู้ซื้อไม่ให้เออไอคนที่ไม่ให้ก็ถือว่าได้เยอะกว่าก็ได้ห้าก็เหมือนได้เอาของไปเอาไปฟรีอีกคนหนึ่งก็แบบ สูญเสีย แต่ถ้าต่างคนต่างไม่ให้ก็ถือว่าสูญเสียทั้งคู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย Prisoner Dilemma เนี่ยสรุปสั้นๆ ง่ายๆ คือว่ามันเป็น game theory ที่การที่ทั้งคู่เนี่ยเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองจะทำให้ worse off ทั้งคู่ ก็ทำให้แย่ลงทั้งคู่ แล้วจริงๆแล้วการตัดสินใจที่ดีที่สุดก็คือ เพื่อให้ตัวเองเห็นแก่ตัวให้ได้มากที่สุด ถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกอะไร สมมุติว่าถ้าเกิดคุณเลือกที่จะให้ความร่วมมือ อีกฝ่ายหนึ่งไม่ให้ความร่วมมือ คุณก็อาจจะเข้าคุกสามปี คุณก็อาจจะได้เหรียญแบบน้อยกว่าคนอื่น สุดท้ายคุณอาจจะแค้นแล้วก็แก้แค้นอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ เพราะนั้นมันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในในชีวิตประจำวันในการตัดสินใจ อะไรก็แล้วแต่ที่สิ่งที่เราได้รับขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคนอื่นนั่นแหละเข้าข่าย game theory หมดเลย ทีนี้ในคลิปนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาไป run simulation แบบเล่นเป็นร้อยๆ เป็นหลายร้อยครั้งแล้วเขาใช้ strategy ก็มีการแบบกลยุทธ์หลากหลายกลยุทธ์มากมายเลยเป็นแบบ ยี่สิบ กว่า สามสิบ กว่ากลยุทธ์ หรืออาจจะมากกว่านั้น ห้าสิบ กว่ากลยุทธ์ เพื่อดูว่าจริงๆแล้วกลยุทธ์ไหนที่ได้ผลมากที่สุด เขาสรุปว่ากลยุทธ์ที่ดีที่สุดในระยะยาวเนี่ยคือ tick for tat tick for tat หมายความว่าเป็นกลยุทธ์ที่ตามอีกฝ่ายหนึ่ง คือถ้าอีกฝ่ายหนึ่งให้ความร่วมมือก็ให้ความร่วมมือ แต่โดย default เนี่ยเราให้ความร่วมมือก่อน แต่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ให้ความร่วมมือขึ้นมา เราก็ไม่ให้ความร่วมมือ แต่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งกลับมาให้ความร่วมมือ เราก็ให้ความร่วมมือ ก็ทฤษฎีเนี่ยมันเป็นทฤษฎีที่ง่ายที่สุดกับหลาย ๆ ทฤษฎี แล้วก็กลายเป็นว่าเป็นทฤษฎีที่ work มากที่สุด เขาก็เลยไปต่อจากนั้นอีก บอกว่าเฮ้ยแล้วจริง ๆ แล้วมันได้ข้อสรุปและได้บทเรียนอะไร และเขาก็กลับไปดูว่า แล้วทำไมทฤษฎีนี้มัน work เขาก็ตีออกมาว่าจริง ๆ แล้วทฤษฎีเนี่ยมันมี successful quality แล้วก็ออกมาได้ สี่ อย่างด้วยกัน แล้วเขาบอกว่าไอ้สี่อย่างนี้บังเอิญบังเอิญเนี่ยมัน apply ได้กับแทบทุกเรื่องเลย ในชีวิตประจำวัน อย่างแรกคือ nice เราควรจะแบบเป็นเป็นฝ่ายที่ดีก่อน ไม่ใช่อยู่ดีไปปุ๊บแล้วก็ deflect แล้วก็ปฏิเสธทรยศ เราควรจะแบบ nice เป็นผู้เล่นที่ดี สอง เขาบอกว่า forgiving ให้อภัย ในทฤษฎี tit for tat เนี่ยถ้าคนหนึ่ง deflect หรือทรยศหรือปฏิเสธ เราก็ปฏิเสธตาม แต่เมื่อไหร่ที่เขากลับมาดี เรากลับมาดีต่อ เพราะฉะนั้นมันต้องมีการให้อภัยเพื่อแบบมันจะได้ return ที่มากยิ่งขึ้น ไม่งั้นต่างคนต่างใช่ป่ะสูญเสียแล้วมันก็ loss for loss เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าสิ่งสำคัญที่สองคือให้อภัย และอันที่สามเขาบอกว่า retaliatory หมายความว่าแบบเราต้อง strike back บ้าง ถ้าเราถูกทรยศ เราก็แบบต้องทรยศกลับ คือพูดง่ายๆคือเราไม่ได้ปล่อยอยู่เฉยๆ ไม่ใช่แบบ nice หมายความว่าอยู่เฉยๆนะ เออ ถ้าเขามาไม่ดีกับเรา เราก็ไม่ดีกับเขากลับ คือแค่นี้เอง คือมีการตอบโต้กลับเพื่อแสดงจุดยืนของเรา และสี่อย่างสุดท้าย จริงๆแล้วข้อมูลมันสรุปมาไม่เหมือนกันในคลิปกับในวิกิพีเดียเนาะ ในคลิปเขาให้คำว่า clear ความชัดเจน เขาบอกว่าไอ้โปรแกรมที่มัน random บ้างมัน devious บ้างเนี่ยคนมันเดาทางไม่ถูก มันคาดหวังไม่ถูก เพราะฉะนั้นความ clarity หรือความเคลียร์เนี่ยมันเป็นเรื่องแบบเป็นจุดสำคัญที่ทำให้มันสามารถสร้างความไว้วางใจได้ ถ้าเขาเขาไม่รู้ว่าคุณจะมายังไงกันแน่ เขาก็ไม่ไว้วางใจอยู่ เขาก็จะเล่นเกมเหมือนกับว่าอันนี้เป็นเกมสุดท้าย เฮ้ยฉันไม่มั่นใจว่างั้นฉัน deflect ดีกว่าเพราะไม่รู้ว่าเอาแน่เอานอนจะอยู่ไม่ได้ แต่ถ้ามันเอาแน่เอานอนได้ เออ มันถึงจะสร้างความไว้วางใจได้ อย่างน้อย cooperate กันดีกว่า เพราะว่าเออ มันน่าจะมีโอกาสที่น่าเชื่อถือ เพราะ you อาจจะมี track record ที่ดี you nice เออ มัน forgiving เออ เราน่าจะไปต่อกันได้ วิกิพีเดียเขาให้คำนี้เขาบอกว่า non envious ผมว่าก็ดีเหมือนกัน เขาบอกว่าคือไม่ได้มีความอิจฉา พูดง่ายๆคือ strategy ที่เลือกหรือหนทางที่เลือกเนี่ยไม่ได้มีความมุ่งหวังว่าเราต้องได้มากกว่าคู่แข่ง เขาถือว่าบางครั้งเนี่ยการที่เป็น giver เนี่ยเรายอมเสียเปรียบนิดนึงแกจะได้ยินทฤษฎีว่าเฮ้ยไม่เป็นไร เรายอมเลือกที่เป็นฝ่ายเสียเปรียบบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้คาดหวังว่าเราต้องแบบไม่อิจฉาแล้วก็ต้องเอาคะแนนที่ได้มากกว่าคู่แข่ง อันนี้คือสี่ quality เขาก็ถามอีกว่าเฮ้ยแล้วทำไมอ่ะจะเห็นว่าสุดท้ายแล้วอะไอ้สี่เนี่ยมันเป็นตัวที่มันยืนยงคงกระพันมาก เขาแชร์อย่างนี้ อันนี้น่าสนใจมาก อันนี้แบบเออไม่ได้สอนในในตอนเรียนเนาะแต่ว่าแบบเออติติเพิ่งได้ในคลิป เรารู้สึกว่านี่แหละที่แบบอยากจะแชร์ เรารู้สึกว่าเป็นสิ่งสำคัญคือบอกว่าก็ในชีวิตประจำวัน you ไม่ได้เล่น game theory รอบเดียวนี่มันไม่ได้เหมือนการแข่งขันที่มันแบบมันจบแบบเฮ้ยมันเล่นเล่นกันแค่สามถึงห้าครั้ง เราเล่นกันเป็นสิบสิบครั้ง เรามองกันระยะยาวเขาบอกว่าเนี่ยในสัตว์ก็เหมือนกันเออมันอาจจะดีอันที่มันทรยศกันทะเลาะกัน แต่สุดท้ายแล้วแม่ง you ต้องเจอหน้าเขาทุกวัน you ต้องเจอกันเรื่อยๆ you ต้องแบบอยู่ในสังคมอยู่ในโลกใบนี้ด้วยกันตลอดระยะเวลาอันยาวนาน เพราะฉะนั้นแบบว่าผ่านเวลาไปสักพักคุณก็รู้ว่าตัวเลือกนี้มันไม่ดีอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วงั้นเรามาหาตัวเลือกที่มันไม่ได้ดีที่สุด แต่มันดีตรงกลางแต่มันได้ทั้งคู่ก็คือ win-win situation ไม่ดีกว่าคือเอาเพื่อผลประโยชน์ตัวเองได้มากที่สุด แต่แบบให้ความร่วมมืออีกฝ่ายหนึ่งก็มีโอกาสที่จะได้กลางๆก็ได้ แต่แน่นอนละมันต้องไว้วางใจถ้าไม่งั้นมันไม่ได้อะไรเลย มันจะได้น้อยกว่าเดิมนะครับ เพราะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็น interaction ครั้งเดียวไงมันเป็น interaction ที่มันอาจจะเกิดขึ้นหลายๆครั้ง พอเป็นอย่างนั้นแล้วมันก็เลยเป็นที่มาว่านี่แหละสี่ quality เพราะถ้าเกิด you ทำไม่ดีอ่ะเกิด you โดน blacklist ก็ไม่มีใครอยาก interact กับคุณเขารู้แหละให้คุณไม่โอเค เพราะเกมมันไม่ได้เล่นกันแค่รอบเดียวมันเล่นกันเป็นหลายๆรอบเป็นสิบรอบ มันก็เลยเป็นที่มาที่อ๋อมันเป็นแบบนี้ เราไม่ได้มองเกมแค่ตาตาเดียว แต่เรามองเกมแบบหลาย ๆ เกมในระยะยาวด้วย เพราะฉะนั้นมันถึงสำคัญเรื่องของ forgiving เฮ้ยมันต้องให้อภัยบ้างถึงมันจะได้เริ่มต้นกันใหม่ได้ไม่งั้นมัน restart กันไม่ได้ ให้โอกาส แต่ให้โอกาสแล้วไม่ work ก็เบอร์สามไง retaliate และอย่างน้อยมันมีความชัดเจน คนคาดเดาได้ พึ่งพาเราได้ ไว้วางใจเราได้ เพราะรู้ว่าเราจะตัดสินใจยังไง มันก็เลย build trust ได้ ตีก็เลยรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจมากๆเลยแล้วถ้าเกิดเรื่องนี้มันเป็นอะไรที่ใหม่มากๆสำหรับหลายๆคนเป็นอะไรที่น่าศึกษานะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรที่อยากจะฝากก็คือมัน apply ได้ทุกเรื่องจริงๆนะ quality สี่ quality นี้เนาะ nice forgiving retaliatory clear หรือ non envious ก็อาจจะค่อยๆทบทวนในหลายๆอย่างที่เราตัดสินใจก็ได้ที่การตัดสินใจของคนอื่นมีผลด้วยและการตัดสินใจของเรามีผล ที่ผ่านมาเราเลือกอะไรเราเลือกรูปแบบไหน strategy อะไรที่เราใช้ หวังว่าคลิปนี้ได้ประโยชน์นะครับ แล้วยังไงอย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็ follow เราเดี๋ยวรอติดตาม อี พี สองร้อย จะสองร้อยแล้วนะครับรอติดตามกันนะครับขอบคุณครับลาไปก่อนครับ
เพราะทุกวันคือการเรียนรู้ คุณกำลังฟัง The Nerd Learner Podcast.